แต่ก่อนเรายังไม่มีระบบนี้ ความไม่ปลอดภัยก็มีอยู่อย่างนี้มากมายก่ายกอง แต่พอมีระบบนี้ก็เป็นช่องทางที่ผู้ปกครองมั่นใจและเข้ามาใช้มากขึ้นเนี่ยนี่คือคิดว่าเป็นเป็นมิติโอกาสที่ทุกคนจะได้สบายใจ เมื่อเราเห็นตัวเลขมากๆจะแก้ปัญหาอย่างไรต่างหาก วันวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ที่เราจะได้ต่อยอดเชิงการปฏิบัติ ซึ่งท่านรัฐมนตรีเองก็จะได้เห็นความก้าวหน้าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในอนาคตครับ
ท่านเลขาครับตัวเลขที่เข้ามามันเกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดของผอไหมครับ
ครับ ก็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 มีเกี่ยวข้องหลายอย่างก็คือสุดท้ายนโยบายท่านก็คือ ต้องการเห็นโรงเรียนในประเทศไทยเราเป็นโรงเรียนแห่งความสุข และเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัย เพราะตัวชี้วัดเนี่ยดูเนี่ยดูดูได้ดีที่สุดก็คือถ้าโรงเรียนผู้ปกครอง happy นักเรียน happy ก็แสดงว่าโรงเรียนนั้นมีทิศทางไปสู่เป้าหมายที่จะชี้วัดว่าคนนำคือผอโรงเรียน ที่ต้องเป็นเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นครับก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่จะใช้ประเมินยิ่ง พี เอ นี่ตรงเป๊ะเลย อ่าจะจะประเมินจากตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับ